Your body's poetry speaks to me. Won't you let me be your rhythm tonight? Move your body, move your
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกน้อยดั้มซิ่งนะคะ วันนี้ออกมาวิ่งงานสายค่ะ เพราะว่าย้ายบ่อ หน้างานวันนี้ อาจจะได้ช็อตเด็ดหรือเปล่านะ หรือว่าเขาจะทำทางออกไปอีกทาง ถ้าออกไปอีกทางก็ไม่น่าจมค่ะ แต่ถ้าวิ่งผ่านนาเนี่ย น่าจะ <laughs> ก็น่าจะติดนะคะ แต่รอดูว่าเขาจะให้ออกทางไหน ก็ทำงานชิวๆนะคะ <laughs> ไม่ต้องรีบ ไม่มีงวดนะ <laughs> ทำแบบสบายๆ อือฮึ คือหน่วมแต่ละ อ้ายจอดในนอกนี่ <laughs> ยังไม่ถึงไหนเลย ติดล้อหน้าอีก เวรกรรม คันนี้ก็ติดนะคะนี่ คันสีน้ำเงิน <laughs> หมามุกติดอีก กรรม ติดแรงไหม นี่นุ <laughs> ทำคอนเทนต์ <laughs> เย่ ลื่น <laughs> ลื่นล้อ <laughs> ลื่นล้อหลัง ป้าจะหาออกมาทางนี้ก็ไม่กล้ามา เย่ทำอะไรนี่ <laughs> หัวจะปวด ดินไม่ขึ้นหรอกค่ะ เพราะว่ามันลื่นล้อหลังฝั่งนู้น โอ้โหโอ้โหโอ้โห <laughs> เล่นอะไรกัน เออ พี่บอมเลยป้าเล่น รอไม่ รถปลอมไง ของหารถของแท้เนาะ นักอะไรแต่ง เสียดาก เออ นู่ อยากได้เครื่องใหม่บ่ <laughs> เดี๋ยวรอแมคโครดันตูดนะคะ ลื่นลื่น ทางเขาให้มาไม่มา ทางก็ขุดไว้ก็ลงมาลื่น โอ้ อะไรก็ไม่รู้ ติดกันอยู่สองคันเนี่ย รอ รอเสียดาก พอได้คลิปเนาะ อย่าไปเสียว เสียดายกันสองคัน แต่เช้าเลย เที่ยวแรก กำลังจะออกค่ะ วิ่งคันแรกซะด้วย <laughs> น่าจะออกทางโน้นค่ะ แล้วรถมุกจอดขวางไง ก็เลยต้องมาเอาดินก่อนเพื่อน บ้านสางอยู่ โอ้ย วันนี้ไม่ได้ห่อข้าวมาค่ะ นี่ ข้าวกล่องสั่งมาเพราะว่าเมื่อเช้ามุก เมาค้าง ก็เลยไปกินก๋วยเตี๋ยวแต่เช้า แล้วก็ สั่งข้าวกล่องมากินเที่ยงนะคะ ตื่นหุงข้าวทำกับข้าวไม่ไหว <laughs> ค้าง เมื่อคืนกินเยอะนะคะ ถ้า ไม่ได้ดื่มก็จะตื่นหุงข้าวทำกับข้าวห่อมาค่ะ เดี๋ยวหาที่จอดรอนะคะ ไม่รู้ที่เท
เดี๋ยวเอ็งไปล่อมองสามแยกนี้เด้อมึงเธอถ่ายที่นี่ก่อน เนี่ย
สาม
ที่บรรลุสามสิบเที่ยว
สามแยกไหน
นี่เอ็งไปนี่แม่นบ่ ไปฮอดมอง
หมู่บ้านเลยนะ เขาหมู่บ้านเลยบ่
เออมองทางสิเข้าหมู่บ้านไปถ่ายอยู่นั่นแหละเดี๋ยวบอกมึงนี่ก่อน
อย่าไปจอดรอปากทางนะคะ เออ ก็ทำงานเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีอะไรมาก <laughs> อันที่จริงจะจอดอยู่บ้านก็ได้นะ ไม่มีงวด แล้วก็เออ มันก็ พอพักผ่อนได้แล้วอ่ะ แต่ เบื่อนะคะ อยากวิ่งงาน อยู่บ้านก็นอนจนอืด อู้ติดสายไฟไหมนี่ มีสายไฟด้วย เกาะไหมเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ <laughs> เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวโมขอตัวทำงานก่อนค่ะ บ๊ายบาย